สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาซ่อมปุ่ม พัดลมตัวเล็กนะครับ ของยายนะครับผม คือ ลูกบ่าวผมมัน <laughs> ฮ้ายนะครับเนาะ มันเล่น แล้วก็เอามือไป ตบตีปุ่มพัดลมของยายครับผม ฐานมันเลยหักครับผม แหม นี่ครับ ผมก็เลย นี่มันหักตรงนี้ครับผม นี่ครับ มันก็เลยทำให้ มันไม่มีที่ยึดติดกับ body ของพัดลมนะครับ ฐานของพัดลมนะครับ นี่มันต้องเป็นแบบนี้ครับผม อีกข้างหนึ่งมันหักครับ มันก็เลยยุบครับผม ยุบลงไปไม่สามารถ กดได้ไม่สะดวกนะครับผม นี่ผม ก็หาแหวนมาลองเอาครับผม ผมลองเอา กาวร้อนมาใส่แล้วครับ มันไม่อยู่ครับผม เวลาเรา หมุนน็อตเข้าไปมัน ไม่อยู่ครับ มันหัก นะครับ ง่ายๆครับ หาแหวนมาลองครับผม เพื่อที่เราจะเอาน็อต ยึดเข้าไปเพื่อจะกดให้มันอยู่กับ ตัวยึดนะครับผม ให้แหวนมันดันไป อีกข้างที่ไม่หักก็ใส่เก็บเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ความซนของเด็กน้อยนะครับเนาะ <laughs> ทำให้พัดลมยายพังเลย ฮ้ายแต๊ครับ นี่ครับผม นี่ลองกดดูครับ ไม่ยุบแล้วครับ เนี่ยครับ ก่อนที่จะถอดออกมาดูมันก็ยุบลงไปนะครับผม นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใส่ฝาครอบ ด้านในไว้เหมือนเดิมครับ น็อตสองตัวเกลียวปล่อย นะครับ ของเดิมหักแล้วครับ ทิ้งครับ ไม่เอาแล้วครับ กาวร้อนก็เอาไม่อยู่ครับผม ครับ ง่ายๆเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ใช้ไขควงตัวเดียวครับผม นี่ครับ ใช้ไขควงตัวเดียวก็ได้ ก็ไม่ยากนะครับ ลอง มีอะไรเสียนิดหน่อยก็ทำเองได้ครับผม ใส่ body พัดลมเข้ากับฐานได้เลยครับผม นี่ครับ มันจะมี คลิกล็อกของมันอยู่นะครับผม ดูครับ นี่ประกอบเสร็จแล้วครับ กดเบอร์ 1 ปิด เบอร์ 2 ปิด เบอร์ 3 ปิด โอเค จบข่าวครับ เรียบร้อย จะได้เหมือนเดิม แต่ดูพัดลมแล้ว มีฝุ่นติด นิดหน่อยครับผม ก็เลยถือโอกาสนี้แกะออกไปล้างเลยครับ นี่ครับ มีฝุ่นติดนิดหน่อยครับผม แกะหมดนะครับ ไปล้างครับ ทีเดียวเลย เอาครับผม นี่ครับ เอาไปล้างเสร็จแล้วครับผม ก็ประกอบเหมือนเดิมเลยครับ ล้างพัดลมสะอาด เปิดพัดลมก็จะดีต่อสุขภาพนะครับผม พัดลมนี่ผมคิดว่าเราน่าจะถอดล้างเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับผม นะครับ พอผมถอดตัวนี้ไปล้างเสร็จ ผมก็เอาอีกสองตัวในบ้านไปล้างต่อเลยครับผม อ๋อ ลูกน้อยจะได้หายใจสะดวกเลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ